ยาหมดหรือเปล่า เอาบุหรี่ไหม ฮะ ยาหมดครับยาหมดยาอะไรครับผม ยาไอหรือยาบ้าร ายงานสดจากบ้านกกอก ผม ยาไอหมดเปล่า ผม เดี๋ยวผมให้ผมหมื่นนึงพงลงมานั่งคุยกับผม เอาป่ะ
เอาวะพี่หลง
ไม่เอา
เอาวะเอา <laughs> นายกรอดไป
อย่าโดดนะ เฮ้ย โอ้โห
ผมต้องมีลดระยะห่างแล้วก็มีการยื่นปีกยื่นปีกออกไปเพื่อที่เอากระเช้าเข้าไปแกว่งเข้าไปนั้นไม่ให้ให้พ้นรัศมีในการโดดลงมาเพราะจากได้รับรายงานอย่างเลขาผมเนี่ยเขาบอกว่าเขามองรถตลอดรถเดิมทีมีสองคันที่ผมทราบมีสองคัน คันหนึ่งอ่ะถอยออกไปแล้วแต่คันหนึ่งอ่ะกำลังที่จะถอยออกไป เพราะว่าทางเลขาผมก็เตือนไปทางไปทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้รีบเอารถออกแต่เนื่องจากว่า คือพูดตรงๆอ่ะตรงนั้นอ่ะมันสับสนกันไปหมด ที่ผมดูเหตุการณ์คือสับสนไปหมดไม่มีใครที่เป็นหัวหน้าหรือมีเอกภาพในการควบคุมเหตุการณ์นี้ก็เลยสั่งสเปะสปะจนเหมือนสั่งนี่ลืมนู่นสั่งนั่นลืมนี่จนเหตุการณ์เหตุการณ์ดังกล่าวลักษณะนี้ถ้าผม ถ้าผมอยู่ผมก็คงก็คงไม่เอารถออกไว้ไม่เอาไว้ตรงนั้นแน่ คือการที่ คนคนหนึ่งเนี่ยขึ้นข้างบนไปแล้วเนี่ยแบบลักษณะเนี่ยถ้ามีทีมเจรจาต่อรองหรือใครหรือนักจิตวิทยาหรืออะไรก็ตามที่เข้าไปคุย ถ้าเขามีแนวโน้มว่าเขาคุยกับเราด้วยเขาขอนู่นขอนี่และมีความกระตือรือร้นจะ ยื่นเงื่อนไขลักษณะนี้โอกาสที่จะรอดสูง แต่คนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเขาไม่คุยอะไรเลย ถามอะไรก็บอกไม่เอานู่นก็ไม่เอาเอานั่นก็ไม่เอาเอานี่ก็ไม่เอา อย่างนี้เขาพร้อมที่จะตายแล้วอย่างนี้เขาพร้อมที่จะโดดมาก
มีเป้าหมายอยู่แล้ว
มีเขาตั้งใจว่าจะไปแน่ครับ
แกก็ติดต่อมาสามอาทิตย์ก่อนก่อนที่แกจะมาที่นี่ ได้ติดต่อแกได้แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้คุยกันอีกเลย
ขอโทษนะคะ คุณพ่อมีอาการจิตเวชมานานหรือยังคะ
ก็ ห้าหกปีแล้วค่ะได้แล้วแกกินยาตั้งแต่นั้นมาทีนี้ แกก็กลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ หลังจากที่มามาทำงานก็ไม่ได้ ไม่ได้กินยาค่ะไม่ได้ลงไปรับยาอยู่ที่บ้านตลอดทำใจไว้ไว้ระยะหนึ่งแล้วว่าแกต้องมีวันนี้ค่ะ เพราะว่าแกแกบอกว่าแกหายแล้วก็คุยกับหนูแกบอกว่าแกหายแล้ว แกไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็เลย หนูก็พูดอะไรแกไม่ได้
คนที่จะเจรจาให้ตั้งอยู่ในใจ ว่าเขาคือ ญาติพี่น้องเราคนนั้นคือลูกเรา คนนั้นคือพ่อเราคนนั้นคือแม่เรา ถ้าเป็นงั้นเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่ให้เขาลงมาได้ แม้จะตายแทนเขาอะไรก็ต้องพูดให้เขาลงมาได้